เหมือนเดิม
เอาที่ตัวเล็ก มีไฟเหรอ
กล้องมันไม่ค่อยได้ ถาม แบบต้องทำ
โคได้
เดี๋ยว
เฮ้ยติดได้หัวไปเลย
เออเสือว่ะ ได้ตัดมัน ค่อยดีกว่า
เดี๋ยวไปหาก็ได้
มันบอกว่าช่องนี้ถ่ายแต่มันรู้ได้หรือเปล่า
มันจะตัด
จานโดนตัด
มันตัด
ของเขาก็มีเนี่ยเหรอแจ็ค
มาเอาไอ้นู้น
ตัวนี้จะหั่นไว้ใส่ต้มนะครับ จะหั่นยาวๆหน่อยนะครับ จะหั่นต่างจากลาบครับ
มันไม่รู้ว่าจะพูด
เขือเทศนะครับ ไม่ต้องหั่นเล็กนะครับ น้ำตาอื่นหาไม่ได้
ตามอะไรต้องเข้าแล้วเนี่ย ใช่ไหม
โอ้ตากแดดตีนี่
นี่ทางนี้
มันก็ร้อนนี้เอาเข้าร่มไหมพี่ ยกเตาเข้าร่มไหม
ไม่มันต้องร้อนๆนี่เนี่ย
สีสวยผมจะเหลืองครับเหลืองหอม
สั่งแก๊ปได้ไหมเป็ดถ้าซื้อเป็ด ไม่ช่วยทำอะไรเลย
อย่างเหลืองล้นขนอ่อนนะ
เริ่มต้องไฟลุกนี่เลย มันยิ่งกับปตทหน้าปากซอยเว้ย เขาดีจริง ลงขั้วมาจะได้ ลงไอ้ที่ตามไปแล้วอ่ะ
มันยอด พักนี่ไว้พรุ่งนี้ดีเลยเนี่ย พรุ่งนี้ต่อไปก่อน
มันขาด
นั่นน่ะ
ในเครื่องที่เราเตรียมแล้วก็ใส่น้ำนะครับ
เขียงลื่น
รอน้ำเดือดนะครับ
โอ้ไม่เอาน้ำเหรอ
เดือดเสร็จแล้วก็ค่อยใส่เป็ดลงไปนะครับ
นี่แหละนี่เสียงน้
ประมาณนี้นะครับ
ได้
น้ำเดือดดีแล้วนะครับ เราต้องใส่เนื้อเป็ดลงไปแล้วครับ เป็นเนื้อเป็ดเป็นโครงเป็ดนะครับ ส่วนที่เราแล่ออกเอาเนื้อไปลาบนะครับ
โอ้ยแต่สุดยอดเลย
โอ้ต้มกระสุกแล้วนะครับน้ำซุปกลมกล่อมมากครับ
โอ้ยไหม้เรียบร้อยแล้วครับ
ำไฟมันแรง
ต้มเป็ดนี่ต้องกินกับลาบเป็ดนะครับเพราะ เอาเนื้อไปลาบเอากระดูกมาต้มนะครับจะสุดยอดมากนะครับ
มาครับมาครับกินลาบเป็ดกันครับมาเด้อมาเด้ออยู่บ้านที่เขา ก็ไม่เอาไอตอนที่กิน ผัดเผ็ดกบเอามาใส่ละ โอเคเนี่ย ตอนโอเคเลย ผมบอกแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะกดไลค์ด้วยนะ
อะไรยาก ใจมัน
เสร็จมากว่ะ
มีดคมดีตัว
เดี๋ยวมาไง
ยังทำมีดใหม่คมดีตัว
เห็นขุดทุกวัน
เล็บใครเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย
ฮะ
เล็บใครอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวผม
นี่เซียนเล็บ สับ เป็นอย่างมืออาชีพครับ แต่ก่อนไปไล่กดสับไคร้สาวไส้ลายเนี่ยครับนี่มาสับเป็ดแล้วครับ นี่เราจะรวนหนังนะครับให้กรอบๆนะครับ เป็นสูตรลาบเป็ดหนังกรอบของพี่เรืองนะครับ รวนรอเชฟเรืองนะครับ เชฟเรืองขอไปแค่แก้ขาวแป๊บนึงนะครับ
ตัวเดียวอันเดียวเลยลิ้นเป็ด มันแค่อยู่บน
สุกไปเลยครับ โอ้ เชฟเรือง อยู่เมืองจีนชื่อเหลียง
ในเลขที่ไหนวะ
หมดน้ำเดือดแล้วบักแล้ว
โอ้โหเนื้อมันคนเยอะเลย
ตอนนี้กำลังจะเอาเนื้อลงกระทะนะครับทำการลวน เล็กๆขอ
โอ้ยังเนาะ
อย่าพูดนะตอนเช้า
เราต้องปรุงไปพร้อมกับรวนเลยนะครับมันจะได้เข้าเนื้อ
ตัวนี้เป็ด สับนะครับ เชฟเรืองได้ลวก ได้รวนนะครับ ไม่ใช่ลวกนะครับรวนไว้ จนสุกนะครับ แล้วคราวนี้ก็จะรอให้เย็นนะครับ ก่อนที่จะใส่เครื่องปรุง
ตอนนี้จะเริ่มปรุงแล้วนะครับ ลาบเป็ดเรานะครับ
ยัง
โอ้ยรีบเกิน อะไรวะ แต่ว่าคั่ว มันหนาว จับไป
กลับมาเลย นี่แหละที่ต้องการต่อกับคอมเลยอ่ะ โอ้สาวมาจากออฟฟิศ นี่ก็บอก แต่ทีวีมันเป็นสมาร์ททีวีมั้งเนี่ย
smart ไหม คือ smart
ไม่รู้
ลองครับว่ารสชาติมันจะได้ยัง
ไม่ต้องต่อ ครับ เชฟเล็กทำกับข้าว
ยกมาก่อน
เป็นไงครับเชฟเรืองเป็นไงครับ
เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนว่ามันโอเคยัง
อะไรอ่ะ
จอมัน
ครับทำการปรุงเลยนะครับ
ต้องเอามา เอาตัวเล็กนะ ถอดตัวเล็ก ไปทุ่มหนึ่งก่อน
นี่มีสูตรเด็ดอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
จะดูอะไรมันมีอะไรให้ดูตอนเย็นเนี่ย
ไม่มีครับทำแบบบ้านๆกินแบบบ้านๆ
บุรีรัมย์ไง บุรีรัมย์ไง
แต่ว่า
กลิ่นหอมมาเลยครับ
มันบ่เผ็ดอ่ะมันบ่เผ็ด
หอมมาเลยครับหอมมาเลยมีลูกโดดอยู่ครับไม่เป็นไร ใส่ไปเยอะ
ลานโน้น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมาเด้ออยู่บ้านคือเก่า
ผมพูดเป็นอยู่คำเดียวเลย
มาเด้อมาเด้ออยู่บ้านคือเก่า
ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะ
ชิมนะชิมนะ
มา
เสียเถอะ เฮ้ยมึงดู
คือไปเนาะก่อนใส่ผักนะครับมา โอ้โหหอมมาก หอมข้าวคั่วครับมะนาวครับหอมมากเลย ได้เลยครับได้เลยได้แล้วครับ
เด็ด
อันนี้ผมจะหั่นผักใส่ลาบนะครับ ดูใส่ลาบจะหั่นฝอยนะครับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ
เดี๋ยวไหนดอก นี่เหรอ นี่เหรอ หน้าจอนี้
ต้นหอมนะครับ
มันยืดได้ยาวเท่าไหร่
ลองดูด้วย ที่ไปยัง
โอ้สั่งมา
ถ่าย
มันเอาตัวใหญ่มานะ เออปล่อยครับผม โอ้ตายเลือดไหมเดี๋ยวลวกอีกเปลือง
เสร็จแล้วนะครับผักใส่ลาบนะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วเนี่ยนะครับ ใส่ลาบจะกินจะหอมครับ
เปลี่ยนรั่วเปล่า เล็กไปหรือเปล่า
เอ๊ะมันได้มาจากไสวะ แต่มาจากความคิดที่ว่าใส่นั่นใส่นี่เนี่ย
เคยเปิดร้านลาบมาครับบอกเขาไป
โอ้ย
เจ้าของร้านลาบเก่านะครับ
ใช่อ่ะตอนลาบใหม่แกไม่ทำขอทำร้านลาบเก่า
โอ้โห
เอาขายต่อ300ไอ้บอก ซื้อมา250ขายต่อ300ฮะ
เรียบร้อย
โหดอีกแล้ว โหดอีกแล้ว
FC ไทยโหด
จริง โอ้ถือขันก็ได้มั้ง
กระเด็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอให้กินเยอะกว่านี้นิดหน่อย
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เดือนนี้สุกแล้วครับผ่านการโดนน้ำร้อนมาแล้วนะครับ
นี่ที่เด็ดครับที่เด็ดที่เด็ด
ฆ่าเชื้อแล้วนะครับ
มันต้องยังซี่
นี่เขาเอิ้นอ้ำเด็ มันบอก คำอุ
สุดยอด
กับข้าวเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะชิมกันแล้วนะครับ มา ไหม
เดี๋ยว
ข้าวเหนียวคำนี้ไง
อ่า
นะครับกล้องมาดูนะครับน่ากินมากนะครับ ตามมาตามมา
นี่ครับ
สุดยอดเลยนะครับ
แซ่บบ่
ลาบเป็ด
สุดยอดบ่ สุดยอดดีบ่
มีอะไรใส่ไปหรือเปล่า
นี่นะครับสายแดงนะครับ
กระป๋องอะไรเหรอ มันมีกระป๋องอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมสายแดงอยู่แล้วนะครับ
ตรงนี้ใส่ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มันมีกระป๋องอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหว ฝนตก
เออตรงนี้ใส่ได้
ชิบ
ถ้าเป็นลาบสุกอะได้
นี่ครับ
อยู่ ตรงนี้
อยากกินมานานนะครับเป็ดเชียงใหม่หายากมากครับ บอกได้เลยครับรสชาติ
รสชาติเป็นไงครับเชฟ
สุดยอดครับรสชาติพี่เรืองครับ
สุดยอด มาเด้อมาเด้อ
นี่ครับ
มาลาบเป็ดแซ่บ
เชฟชิมเองนะครับ
อีหลีแซ่บอีหลี
เชฟชิมเองครับ
มาเลยมาเลย
ลาบเลือดสด กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ มับเข้าไป
ทอดใบบักกูด บ่อยากจะเว่า
ตามด้วย
คำเก่ามันเต็มปาก ยอดบริย่องเจ้าของ
นี่ เชฟทำเองชมเองครับ รสชาติเป็นไงครับเป็นไงครับ
สุดยอด
โอเค
โอ้โอเคเต็มปากเลย <laughs> ว่าโอเคเลย
โอเคละ
ต้มก็ได้นะครับ อีกคำหนึ่ง
เอาตีนหน่อยไหม
เฮ้ยติดเป็ดแล้วติดอะไรพี่
เอาต้มไหม
มาครับ
มาเด้อมาเด้อหลับเตี้ยหลับเตี้ย ใจนะใจนะ
เห็นนะ แปลว่าอร่อยมากนะครับแปลให้นะครับ โอ้แก้วน้ำ
มาเด้อมาเด้อ
แก้วน้ำบ้าน
นี่ครับ ลาบ อะไรนะลาบเป็ด
ล่องใบมะกรูดนี่มันสิเป็นไงวะ ทอดกรอบกับพริก
คือไปประกวดอะเนาะพี่
อุ้ยรสชาติมันต้องเปลี่ยนแปลง
โอ้ยไงนะ
น้ำเปล่าได้แก้วใหญ่สองแก้วเนาะที่เทผมเทหน้าแก้วน้อยเนาะ
อุ้ยกินน้ำเปล่า
เออ
เปล่า
พ่นไฟแดง
คืออยู่
ได้กัน
มาเด้อมาเด้อ
โอ้เสียเลย
ทางนี้ก็ได้กินแต่ผักเลยครับ
รถผมอ้วนอยู่กินแต่ผักครับน้ำเปียกไป
ครับ
รถผมอยู่
เดี๋ยวโอ้ผักเข้าก็มี บอกหลายน้องมันหมดไปครึ่งนึงแล้ว
กินผักเก่งครับ คนไม่ใช่หรอกคน
มีคนลงอ้วนอยู่
นึกกว่า
มาเด้อมาเด้ออยู่บ้านคือเก่า บ่ไปไสดอก
อร่อยจริงเชฟเรืองจัดให้ครับ
ทีเด็ด
ของเท่จริงนะครับ
ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว
ใหญ่ๆดิ ซูมมาแล้ว
ตามด้วย
มาเด้อมาเด้องูใจนะ ไงนะบางปน
มีลาบไหมครับแถวนี้มีลาบไหม
ของแท้
อร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิด ท่านใดที่ไม่ได้กินไม่ได้ชิมอย่าพร้าวตายนะครับ
ยอดจริงครับอันนี้ ในการ
มา สดเลย เลือดแดงๆ
เล็ก
นะครับ
โอ้โอ้เลยเล็ก
คำโอโอคำโอโอขอคำโอโอ นี่ต้องกินกับพริกอย่างนี้นะนี่
ขอข้าวหน่อยข้าวหน่อยข้าวหน่อย
โอ้ย
คนนี้เขาชอบกินเผ็ดนะครับ
ใช่ใช่
ชอบกินเผ็ด
ใช่ใช่ใช่เขาชอบกินเผ็ดมากเลย จัดไป
แต่วันนี้ต้องมา
วันนี้ต้องมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
3 2 1ไป
สุดยอดจริง
เฮ้ยเฮ้ยเอา
ถ้าไม่ปวดท้องวันนี้จะไปปวดไหนครับ
ต้องตามเข้าเยอะๆ
นี่ เป็นไงครับเป็นไงครับ
รสชาติเริ่มมาแล้วครับ
มารสชาติมาเต็มปากเลยครับ
พูดไม่ได้
ห้ามถาม
อย่าถามว่ารสชาติเป็นไง
เบ้าแห้งบ่ได้มันเจ็บแขว
โอ้โหน้ำตาแห่งความอร่อย
อร่อยจนน้ำตาไหลครับโอ้แน่นอนจริงครับเชฟเรืองจัดให้ครับอร่อยมากครับ
เดี๋ยวครับขอเติมอีกคำหนึ่ง
ไอ้พริกมีพริกไหมมีครับนี่
ฉายาก็คือเล็กลิ้นไฟนะครับไม่เผ็ดไม่กินนะครับ
ข้าวเหนียวครับมีแต่ปั้นเลย เป็นก้อนครับอันนี้ยาวๆดีกว่า
ปั้นเหมือนปั้นให้ป้อนให้ไก่กินนะครับ ไหลลงไปเลย แน่นอนมาตรฐาน
น้ำตาเริ่มมาแล้วครับ
น้ำตาเลยน้ำปลา
น้ำตา
อีน้ำตาคืออีหยัง
วันวาเลนไทน์มีแต่ความรักไอ้คนนี้มีแต่น้ำตา
ไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องของเราไม่รู้ช่องอะไรนะครับ ตอนนี้
เอารู้ที่ตำนานอาหารป่า
ตำนานอาหารป่านะครับ ติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แล้วฝากกด Subscribe
เผื่อวันหน้าจะได้ไปทำให้กินครับ กด subscribe ให้ด้วย มีอะไรที่อยากกิน
แนะนำนะ
มีอหยังที่อยากกิน บอกได้ เดี๋ยวจะ
จัดให้
ตามไปเฮ็ดกินฮอดเฮียน
นี่
เป็น
ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ กับครัว ตำนานอาหารป่าด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เผื่อ EP หน้าและกดยอดไลค์ด้วยนะครับ แล้วเราจะไปด้วยกัน
ก็สุดท้ายนะครับส่งท้ายก็ลองกินอีกสักพักหนึ่งกินข้าว อีกสักพักหนึ่งพวกเราก็จะ แยกย้ายกลับบ้านสวดมนต์นอนกันหมดทั้งหมดนะครับ ทีนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ